สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาอยู่กับท่อ เอส ซี Project นะครับ
Okay.
อันนี้ได้มาจาก เซินเจิ้นนะครับ สั่งมา เป็น สองจุดห้า นิ้วนะครับ แต่สั่งมาแล้วใส่ไม่ได้นะครับ ขนาดแม่งเท่ากันเป๊ะเลยนะครับ สวมไม่ได้นะครับ ก็เลย ได้ทำการเชื่อมติดเข้าไปเลยนะครับ เดี๋ยวก็จะ ไป พ่นสีสลิปออนนะให้เป็นสีดำนะครับ อันนี้ก็เป็นสีทนความร้อนนะครับ ซื้อมาในราคาหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับ เขาบอกว่าทนความร้อนได้แปดร้อยองศาเซลเซียสนะครับ ก็มา ทดลอง พ่นกันนะครับว่ามันจะทนได้จริงหรือเปล่านะครับ พอพ่นเสร็จก็ได้ ประมาณนี้นะครับ สีที่ได้นะครับ เป็นดำเงานะครับ ไม่รู้ว่าขับไปนานๆมันจะลอกหรือเปล่านะครับ เพราะว่าสลิปออนก็ มีความร้อนสะสมสูงเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวเราลองไปฟังเสียง เอส ซี Project เซินเจิ้นกันเลย เดี๋ยวเรามาฟังเสียงรอบเดินเบากัน ประมาณนี้นะครับ